สวัสดีค่ะ มาพบกับ Vogue Spy Studio อีกครั้งนะคะ วันนี้ปุ๊กจะมาอัปเดตเทรนด์เทรนด์หนึ่งที่ถือว่าเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจมากของช่วง Pre-Fall สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็ว่าด้วยลายพรินท์นั่นแหละค่ะ ซึ่งที่มาของลายพรินท์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจาก inspiration ในยุค หกสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ เป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาย floral print หรือแม้แต่กราฟิก รวมไปถึง geometric ด้วย ซึ่งความสนุกของการแต่งตัวด้วยลายพรินท์เนี่ยคือจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่การ styling ค่ะ ลุคแรกที่ปุ๊กอยากจะนำเสนอนะคะ คือเป็นลุคที่ match ขึ้นมาสำหรับช่วงเวลาทำงาน อย่าง top ตัวนี้ที่ใช้สีส้มนะคะ match เข้ากับกระโปรงที่มี detail ที่ค่อนข้างจะดูเรียบโก้ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็แอบแทรกลายพิมพ์ไว้ด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างลายกราฟิกข้างบนกับข้างล่าง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้ลุคที่ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็ smart ด้วย ซึ่งสำหรับลุคนี้นะคะ ถ้าปุ๊กอยากจะ add เข้าไปก็น่าจะเป็นกระเป๋าสักใบสำหรับ ทำงาน เราอาจจะคุมโทนสีให้เป็นโทนสีที่ match กับทั้งสีส้มและสีน้ำเงินได้ดีอย่างสีเขียวนะคะ แล้วสำหรับลุคที่สองที่เราอยากนำเสนอนะคะ ก็เป็นลุคที่มี inspiration จากยุค เจ็ดสิบ แล้วก็การนำลวดลายกราฟิกที่จริงๆแล้วอยู่ในโทนสีเดียวกันแหละค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นลายที่ไม่เข้ากันเนี่ยมาไว้ด้วยกัน ซึ่งมันก็จะได้ลุคที่ค่อนข้างดูสนุกขึ้นเหมาะกับช่วงเวลาปาร์ตี้ด้วย ซึ่งเราเลือกใช้ตุ้มหูขึ้นมาเป็นเครื่องประดับทำให้ลุคนี้ดู complete มากขึ้นนะคะ เราอาจจะให้นางแบบถือกระเป๋าเพิ่มอีกสักหนึ่งใบ อาจจะเลือกสีฟ้าพาสเทลเข้าไปผสม เพราะว่าสีท่อนบนกับท่อนล่างเนี่ยค่อนข้างร้อนแรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเลยใช้สีอ่อนเข้าไปทำให้ลุคนี้ดู soft ลงด้วยค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของลุคที่สามนะคะ ลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่ค่อนข้างโดดเด่นในแง่ของ inspiration ที่ชัดเจนว่ามาจากยุค เซเวนตี้ส์ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายของดอกไม้ การปักประดับดอกไม้ต่างๆสำหรับความสนุกของลุคนี้เนี่ยคือการที่นำลวดลายของดอกไม้จากยุค เซเวนตี้ส์ เนี่ยเข้ามา match เข้ากับเดรสที่จริงๆแล้วนี่เป็นลายที่มาจากผ้าเช็ดหน้านะคะทำให้ได้ลุคที่ดูสนุกมากขึ้น แล้วก็น่าสนใจมากขึ้นด้วยลุคนี้เนี่ยถ้าเราจะเลือก add เครื่องประดับอะไรสักชิ้นเนี่ยเราเลือก ตุ้มหูนี้จาก closet เห็นไหมคะว่าพอเราเพิ่มเครื่องประดับอย่างตุ้มหูเนี่ยเข้าไปให้กับลุคแต่ว่าถ้ายังไม่พอเนี่ย อาจจะมีกระเป๋าสักใบเบาๆแล้วกันนะคะ <laughs> อย่างใบนี้ของ Valentino ค่ะ แค่นี้ลุคสำหรับปาร์ตี้ของเราก็ complete แล้วค่ะ ติดตาม Vogue Spy Studio ครั้งหน้าได้ที่ YouTube Channel ของ Vogue Thailand ค่ะ